เอาละครับ อยู่ด้วยกันนะครับผม ช่วงนี้ช่วงที่สอง Channel V Thailand I AM SIAM ของเรานะฮะ และแน่นอนนะครับผมศิลปินนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เป็นกลุ่มศิลปินที่ตั้งแต่ครั้งแรกซิงเกิลแรกที่ออกซิงเกิลมาเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับนะครับผมหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบเพลงของพวกเขาอย่างมากเลยทีเดียว จนถึงซิงเกิลล่าสุด เราได้ดูมิวสิกวิดีโอกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเซียนตัดเซียนนั่งอยู่ตรงนี้ Jetset'er ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครัับ
บ เจอกันทุกครั้ง
ครับ
ที่มีผลงานใหม่ ๆ ออกมา
ครับผม
สบายดีกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะยังเขาเรียกว่ายังคงทำงานมีคอนเสิร์ต
อยู่เรื่อยๆครับ
อ่าทัวร์ไปที่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับผม
จนถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกอัลบั้มแบบเป็นเต็มๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่เพราะฉะนั้นการมานั่งพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับเรียกได้เลยว่า Jetset'er ที่จัดเต็ม
อืม
อ่านะครับผมเพราะออกมาเป็นอัลบั้มเต็มคอนเซปต์เลยคอนเซปต์นี้เป็นยังไงครับอัลบั้มชุดนี้
แน่นอนครับ
คือถ้าพูดถึงอัลบั้มเลยเนี่ยอาจจะ
อืม
กำลังเดินทางกำลังเดินทางกำลังเดินทาง
เดินทางนะครับเอาเป็นว่าเราพูดถึงซิงเกิลก็พอมั้งนะ
อ่าซิงเกิลซิงเกิ
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่ายังแต่งไม่ครบ
ลซิงเกิลล่าสุด
อ๋อโอเค
<laughs> เรื่องของเรื่อง
โอเค
<laughs> ถ้าอัลบั้มนี่ต้องประมาณกันยาครับน่าจะได้ฟังอัลบั้มเต็ม
อ๋อประมาณกันยา
ครับผม
อ่าก็ค่อยๆทยอยไปเพลงแรกซิงเกิลแรกก็คือเซียนตัดเซียนที่เมื่อกี้ได้ดูไป
อืม ครับ
ครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าคอนเซปต์ของเซียนตัดเซียนดีกว่านะให้ให้คนแต่งเป็นคนอธิบายแล้วกัน
อ่าคอนเซปต์เซียนตัดเซียน โอเค
คอนเซ็ปต์ของเซียนตัดเซียนคือแต่งจากคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคาส
เหนือฟ้า
อืม
โนวายังมีคาสโนวี
ยังมีฟ้า
อืม
โอ้โห
ครับผมก็คือประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าเราเป็นจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงอกหัก
ครับ
เป็นเพลงอกหักที่สนุกที่สุดที่ Jetset'er เคยทำมาอืม
นั่นน่ะสิอืม
ก็ประเด็นมันก็คือว่ามันจะมีการซ้อนไพ่กันอะไรเงี้ยเราโดนเราโดนแฟนเราซ่อนใครอีกคนหนึ่งเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
ฮะ นั่นแหละ
อืมอืม
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เออกับ
เจ็บช้ำ
แล้วมันเกิดกับใครครับมันเกิดกับใครครับ
ทุกคน เกิดกับ ผมเองก็ได้ครับ จริงๆจะ
ปกติจะโยนให้พี่หมูตลอด
จริงๆจะโยนให้พี่หมูตลอดนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมูจะหน่อยก็จริงๆเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองครับ
อืมเออ
อื
ผมก็
จริงเหรอ
ม
จริง
เอ้ย
ดูหน้าดิ
เหรอ
ก็
เอ้ย
อ่าโทรไปถาม
โอ้โหโทษไปถามเลยก็คือแสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้จริง
ครับผม
ครับผม
ๆนี่นะครับผมอันนี้คือเขาเรียกว่าคอนเซปต์ของเพลง
ใช่ครับ
ในเพลงนี้เลย
ครับ
นะ
อืม
อ่ะทีนี้เมื่อได้คอนเซปต์ออกมาเนื้อหาอันนี้อันนี้เพลงนี้ใครเป็นคนแต่งเอ่ยครับ
พี่โอนะครับ
อ๋อแต่งโอ้โหนี่แต่งเองเลย
เหมือนเดิมแต่งทุกเพลงครับ
ทุกเพลงเลยดนตรีล่ะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างของ Jetset'er
อ๋อแนวดนตรีเดี๋ยวให้พี่เอสเดี๋ยวให้พี่เอสเล่าให้ฟังดีก่ว่า
อา
แนวดนตรีนี่เท่าที่ได้ยินกันไปแล้วก็จะเห็นได้ว่าเร็วขึ้นหนึ่งครับแล้วก็จะมีความเป็น
ครับ
rock and roll เข้ามานิดนึง
อือหือ
แต่ด้วยเครื่องดนตรีแล้วก็ groove ต่างๆ แล้วก็ sound ที่ยังเป็น soul อยู่
ครับ
ผสมกันออกมาเราก็จะได้เป็น rock and soul ครับ
ร็อก
Rock and
เออ
rock and soul
Soul
ครับผม
คือมีความเป็นร็อก
ครับผม
มีเนี่ยเนี่ยที่ได้ยินอยู่
มีเครื่องเป่า
อ่า
มีเครื่อง
ให้มันมีความเป็น
จังหวะปั๊บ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 
เป่า
โซล
ปั๊บปั๊บ
อ่า
อืม
ร็อกบางคนอาจจะคิดว่าเป็นต้องเป็นกีตาร์ดัง
ต้องเป็นกีตาร์
ๆ แต่ร็อกอันนี้เราเหมือนเป็น
hardcore
rock and roll รุ่นแบบเก่าๆหน่อยแบบ
อ่
อ่ะ
จึ๊ก
ายุคคุณพ่อ
อ่าอะไรเงี้ยครับ
เต้นเต้นได้
อืม
อ่
อ่
อ่า
โยกได้
โยกย้ายโยกได้นะครับผมเออซึ่งการร้องนี่มันต้องเปลี่ยนไปไหมหรือเพิ่มเติมอะไรยังไงไหม
ครับผม
คือ
ครับพอมันเป็นออกมาเป็นแบบนี้
จะ มันต้องเพิ่มอารมณ์เยอะครับพี่คือแบบว่าประมาณว่าถ้าเราจะมาร้องนุ่มๆเหมือนเพลงพวกเพลงจูบ
เพิ่มอารมณ์ครับ นะ
อืม
เออ
น้ำพึ่งพระจันทร์คืนนี้อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะ drop ไปหน่อย
ครับ
ด้วยด้วยดนตรีพุ่งขนาดนี้แล้วผมก็เลยต้องแบบจัดอารมณ์ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะ
เราก็เลยต้อง นี่อันนี้คือสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นและเปลี่ยนไป
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมพอพอตอนที่เข้าห้องอัดได้ออกมาเป็นเพลงเรียบร้อยแล้วพอได้ฟังด้วยกันเออเป็นไงบ้างครับ
โอ้ชอบนะสนุก
เออ
จริงๆก็สนุกกันตั้งแต่ตอนที่ทำ demo แหละครับตอนที่คุยกัน
ตอนที่ทำแล้วอืม
อืม
ว่าคอนเซปต์นี่เดี๋ยวผมก็คุยกับเพื่อนๆในวงว่าเดี๋ยวเราจะเขียนเพลงชื่อเพลงว่าเซียนตัดเซียนออกมาอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คือตอนนั้นยังไม่มีเนื้อเลยนะครับ
อ๋อหมายถึงเอาชื่อเพลงมาก่อน
ใช่เอาเอาคอนเซปต์มาก่อนเลยว่าแบบว่าเออมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการโกงกันอะ
นี่แหละฮะเซียนตัดเอาคอนเซ็ปต์มาก่อนอ๋อ โอ้
มันต้องเกี่ยวข้องกับคือจริงๆคุยกันว่าอยากได้ภาพเกี่ยวกับเรื่องแบบคนเล่นไพ่
อืม
อืม
คนเล่นการพนันซึ่งมีการหักเหลี่ยมซ้อม
จริงอ่ะ
ซ้อนคมกันอะไรเงี้ย
นี่มันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยนะ
อะไรอย่างนั้นครับอะไรอย่างนั้น
อืมคนตัดเซียน
คนตัดเซียน
คนตัดเซียน
แล้วมันก็เลยเลย
เออ
ตัดฟืน
ไม่ใช่
นั่น
ไม่ใช่นิทาน
นั่นคาราบาว
เออ
มัน
คนตัดฟืน
แล้วมันคนเก็บฟืน
อ๋อ
อุ้ย
โอ้
มันก็เลยเลยมาจนถึงภาพ เอ็ม วี ด้วย
ครับ
ว่าเซียนตัดเซียนเนี่ยคนจะคิดไปถึงโจซิงฉือ
อ่
อ่
หนังพวกอะ
า
า
เจ้า
ไรนะ
พวกคนเล็กทั้ง
พ่อ
เออ
หลาย
อ่า
คนเล็กตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ย
ตัดเออ
ก็เลยคุยกับผู้กำกับว่าอ่าเราอยากได้ภาพที่มันดูดูเจ้าพ่อเจ้าพ่อหน่อย
คนเล็กตัดมือ
ผู้กำกับเขาก็เลยเสนอเรื่องเอาอย่างนี้เลยไหมพี่ถ้าเกิด
เออ
อืม
เป็นเซียนตัดเซียนเนี่ยเอาเอาเซียนอีกแบบหนึ่งเลยไหมเอาภาพแบบพวกแงกเซียนฮ่องเต้มาเลย
อ่า นี่แหละ
เออ
ไหมพวกไซอิ๋วที่เป็นเขาเป็นเซียนอะไรกันขนาดนั้น
เซียนในตำนาน
ครับ
เซียน
ครับ
ก็เลยได้ภาพ เอ็ม วี มาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็น
เป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ได้เห็นกันออก
ใช่ครับ
ครับผม
มาโอ้โหเป็นจีนเลย
ใช่ครับ
ครับ
เป็นจีนเลยนี่คือที่มาของ เอ็ม วี นั่นเอง
ครับผม
ครับ
ครับใช่ไหมครับผมอ่ะทีนี้เราจะเห็นว่า แน่นอนว่าเพลงออกมาสนุกสนาน
ครับ
มันก็ต้องเพิ่มในเรื่องของการเต้นเข้ามาด้วย
อ๋
อ
อืม
ื
อ
ม
เรื่องเต้นนี่ยังไงครับพี่หมูครับ
พี่หมูพี่หมู
อ่า
คือปกติถ้าเกิดว่าแฟนๆเพลงหรือว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็น
ขาแดน
ครับ
พวกเราโชว์สดเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นเรา
เห็น
เต้น step ซ้ายชิด
อ่าใช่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 
ขวาชิด ไปซ้ายขวาไปซ้ายขวาเพลงนี้เป็นเพลงเร็ว
ครับ
เพลงใหม่ซึ่งเราอยากจะเพิ่มเสน่ห์ลงไปเพิ่มสีสันลงไปในให้กับเพลงนี้เราก็เลยมี
อืม
step เรียกว่าเป็น blocking
อืม
อ่า
นะครับมีการเต้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยเพิ่มเข้าไป
เป็นกลุ่มเป็นก้อน เออ
แม่ป้อนข้อมูลใหม่
นี่
เออปกติพี่หมู
เป๊ะแล้วเนี่ย ปกติเป็นฝ่ายขายครับดาวน์โหลดดิจิตอล
ไปไปอัพพัด
นี่นี่เสียบสาย
ดาวน์โหลด
ยู เอส บี ให้อยู่
เสียบยู
ดอกจันหนึ่งสองสามอย่างเดียวอันนี้แบบเออเป๊ะฮะ
เอสบีอยู่ข้างหลัง ธรรมดาถามถามอะไรก็แล้วแต่จะตอบเป็นรหัสดาวน์โหลดอย่างเดียว เมื่อเช้ากินอะไรมาครับก็หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่ง
สองสามศูนย์หนึ่งห้าหก
เท่านั้นแต่วันนี้ถามเรื่องคอนเซปต์การเต้นอ่
เออ
เอ
า
อตอบได้ตอบได้ตอบ
ฉะฉาน
อย่างนี้ต้องมีแบบเขาเรียกว่าเรียนอะไรยังไงไหมครับ
แน่ มีครับมีก็คือเป็นเป็นทีมที่เราเขาเคยสอนเราเต้นมาทีหนึ่งใน
ต้องมีเรียนด้วย
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
นะครับก็
ก็ สอนพวกบอยแบนด์เกาหลี
เอ้ย
นี่มานี่มา
จริงๆแล้วก็คือจะบอกว่าเราตัดออกไปเยอะมากแล้วด้วยครับ
ไปแบบ
อ๋อ
เพราะจริงๆท่ามันเยอะมากแต่แต่เราเราเล่นคือคือผมโอเคแต่ว่าเออพี่หมูพี่โอเนี่ยเขาเล่นกีตาร์เล่นเบสไปด้วย
อืม อ๋อ
มันก็จะแบบลำบากนิดนึง
อ่าเต้นเป็นจังหวะ
ครับเราก็เอาแค่แบบก้าวขาเป็นจังหวะอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ปรับมาใช้จนเล่นโชว์สดด้วย
อืม โชว์สดด้วยบนเวที
ก็มีแล้วมีเต้นแล้วด้วยครับ
นี่มันก็เพิ่มสีสันเนาะ
ครับผม
เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตกับเขาเรียกว่าอะไรสร้างความสัมพันธ์ <laughs> สีสันกับคนดูด้วยใช่ไหมครับ
ได้ ใช่ครับ
อ่าทีนี้อันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่มีความแปลกใหม่ไปเลยไหมของของของ Jetset'er เนี่ยครับจะพูดอย่างนี้ได้ไหมหรือ
ถือว่า
อืม
ว่ายังไง
แปลกครับถือว่าแปลกเพราะว่าเพลง
อือหือ
Jetset'er อย่างอย่างที่ทุกคนเคยชินกันก็จะเป็นเพลงโรแมนติกหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เพลงความเร็วก็จะกลางๆเนิบๆพอโยกได้แบบ
อืม
สวยๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพลงนี้ก็คือมันมาอย่างนี้เลยฮะมันแบบตึ๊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 บเฮ้ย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 เอาไงเนี่ยตอน
นี่มันเร็วมากอ่ะ นะ
เออ
ที่ตอนที่ผมแต่งออกมาก็คือเอ็ดดี้เขาก็คุยว่าพี่จะเอาเร็วขนาดนี้เลยเหรอพี่ผมก็เลยว่าเอาเอาเร็วขนาดนี้แหละเพราะเราไม่เคยทำ
เออ เอา ครับ
ไหนๆจะทำเพลงสนุกแล้วก็สนุกให้มันสุด
ให้สุดไปเลยทำให้มันสุดไปเลย
ใช่ครับ
feedback นะครับผมอ่าพอทำออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ยังไงครับพี่ที feedback พี่ทีเข้าไปเช็คใน YouTube ทุกวันนะครับ
ก็ดีนะ
ฮะ
ว่ามีคนคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
เออ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะจะชอบ
ครับ
คือที่ในจะชมในภาพ เอ็ม วี ว่าทำทำได้แปลกดีกล้าที่จะทำแล้วก็แบบมันจะมีมุกอะไรที่เป็นมุกแบบ เขาเรียกอะไรมุกมุกแบบ
ประหลาดประหลาดเนี่ยเหรอ
ประหลาดประหลาดอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับแบบซอหักเหลี่ยมก็เอาขนมปังมาหัก
อ่า อืมอืม
อ๋อ
เหลี่ยมอะไรเงี้ยเออเสียเหลี่ยมก็หักป๊อกอะไรเงี้ยเออก็แบบว่าพี่ๆกล้าเล่นหนูก็กล้า
หักเหลี่ยม ตาย
กล้ากล้ารับ
หนูก็กล้าชอบแล้วกัน
เอออะไรเงี้ยแต่เป็นไอเดียผู้ของของทางผู้กำกับก็น่ารักดีแล้วก็แบบเรื่องเพลงนี่เขาก็ก็ก็บอกว่าชอบกันอะไรเงี้ยครับบอกเออสนุกดี
อ่า feedback กลับมาแบบนี้พวกเราก็หายเหนื่อย
ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมครับผมอ่ะนี่คือล่าสุดเซียนตัดเซียน
ครับผม
step ต่อไปนี่สำหรับเพลงต่อไปคอนเสิร์ตผลงาน
อืม
เดินแบบการแสดง
เดินแบบเลยพี่
อ่าเป็นยังไงกันบ้าง
เพลงต่อไป
ก็เดี๋ยว Jetset'er จะไปร่วมงานประเพณีวิ่งควายที่
<laughs> ชลบุรีเหรอเออใกล้ๆดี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 เดี๋ยวพี่ไปเชียร์
ล้อเล่นไม่มี ผลงานซิงเกิลต่อๆไปเดี๋ยวตามมาแน่นอนครับผมก็ตามตาม
อ่าฮะ
step ไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวระหว่างนี้จะมีเพลงละคร
ฮะ
จะมีเพลงละครที่พิธีไปร้องกับโรสด้วย
อืม อ่า
แล้วก็เพลง
อ๋อ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ละครที่อ่าใช่เร็วๆนี้กำลังจะออกแล้ว
อ๋อ กำลังจะ on air
แต่เป็นตอนที่สามก็ในประมาณสอง
ครับ
อืม
เดือนได้ครับน่าจะฟังกันร้อง
โอ้
featuring กับโรสศิริทิพย์
นี่โอ้โห
ครับผมก็น่าจะเป็นอันนั้นจะจะเหมือนขั้นระหว่างซิงเกิลสองนะ
ซิงเกิลที่สอง
ใช่ใช่
อาจจะถือว่าเป็นซิงเกิลที่สองไปเลยอะไรเงี้ยครับ
นะครับอ่ะติดตามกัน
ครับ
นะครับโอเค
ครับผม
และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับผมนี่ศิลปินมานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งทีเราก็เลยจะเปิดมิวสิกวิดีโอนี่
ครับ
อ่า
ตามใจศิลปินเลย
อ๋อ request ได้
อื
request ได้ใช่ไหม
อ่า request เลยครับผมเหมือนแบบเป็นคนดูทางบ้านโทรเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ม
ว่าอย่างไรครับน้อง
โอเค อยากฟังเพลงอะไรครับ
อยากฟังเพลงอะไรครับอยากดู เอ็ม วี อะไรอ่าเดี๋ยวเราเปิดให้เลย
เออ
เอาของเพื่อนเราแล้วกัน
อือหือ
ของเพื่อนของของเพื่อนสาวของเรา
อืม
ของเพื่อนสาว
<laughs> ขออยากฟังเพลงแอบเจ็บครับของลูกว่าพิจิกา
อ๋อพี่จิกา
อืม
ครับผม
นี่ที่นำมา
ไม่ใช่แอบจิตนะ
cover ใหม่
แอบเจ็บครับ
อะไรนะฮะ
อ๋อไม่ใช่แอบจิตนะ
แอบจิตมาทันที
โอ้ แอบเจ็บ
อ๋อ
เราเรียกว่าแอบเจ็บนั่นเอง
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ Request จาก Jetset'er แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมโชว์สดๆแน่นอนนะครับในรายการของเราสักครู่เดียวครับผม
ครับผม ครับ
Ba Ooh, yeah. ดูใจมาก็นานและคิดว่าคงเป็นเธอแล้วไร้วี่แววที่จะต้องเสียใจ ช่วยดูแลไม่มีข้อแม้และเอาใจใส่ ยกหัวใจให้เธอหมดทั้งดวง แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับคืนมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ ท้อคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังสาจัง อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียงว้าว Woo, yeah. Oh. ใครเตือนก็ไม่ฟังเพราะฟังใจไปกับคนนี้ท้อคนดีนี่ทำกันได้ไง ที่ช่วย take care ไม่มีข้อแม้แถมเอาใจใส่ เลยยกหัวใจให้เธอหมดทั้งดวง แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับคืนมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ ท้อคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังสาใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง oh. One, two, three, four. Come on. แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับคืนมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ ท้อคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครเมื่อแทงข้างหลังเธอซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังสาใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เลยเสียใจ ท้อคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครเมื่อแทงข้างหลังเธอซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังสาใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียงว้าว ว้าว Oh, one, two, three, four แค่จริงถูกลูกคมร้องห่มร้องไห้เสียเหลี่ยมสิ้นลายหน้าอายถูกทิ้งแค้นจริงถูกลูกคมร้องห่มร้องไห้เสียเหลี่ยมสิ้นลายหน้าอายถูกทิ้งแค้นจริงถูกลูกคมต้องร้องห่มร้องไห้เสียเหลี่ยมสิ้นลายหน้าอายถูกทิ้งแค้นจริงถูกลูกคมต้องร้องห่มต้องร้องไห้เสียเหลี่ยมและสิ้นลายหน้าอายถูกทิ้ง ว้าว ว้าว ว้าว
เย้
เย
เซียนตัดเซียน
้เซียนตัดเซียนโหสนุกมาก อย่างเธอต้องยกให้เป็นเซียนเลยนี่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยนะครับ
โอ้ เซียนใช่เลยครับ
เวลาเพลงนี้ออกไปเล่นตามคอนเสิร์ต
ครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ ทุกคน
ก็ตอนนี้คนก็ยังร้องกันไปได้ครับ
อ่าฮะ
แต่แต่เต้นตามสนุกและอีกสักพักคงจะร้องได้ครับผม
ตามเต้นตามได้ เพราะว่าจังหวะนี้มาเลย ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาล่ะ เพราะนั้นถ้าจะโหลดแบบถูกกฎหมายนี่เพื่อให้เขาเรียกว่าได้รู้จักกันได้ร้องกันตาม
อ่า ได้เวลาแล้วล่ะ
นี่ครับเชิญครับ
ผมเลย
แต่เวลาดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดนะครับ
อ่ะภาพกว้างเลยครับ
ดาวน์โหลดเพลงของ Jetset'er นะครับ ได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าหกแล้วกดโทรออกครับ
อ๋อ
จุ๊บจุ๊บ
นี่ นี่คือดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายเพ
ใช่เลย
<laughs> ราะเราจะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับศิลปินของเรากัน
ครับผม
นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับผมพูดถึงคอนเสิร์ตนี
ค่รับ
เเร็วๆนี้แล้วครับผมเสาร์อาทิตย์นี้แล้วเราจะเจอกันใน
ครับ
วี เอ็ม เอฟด้วยสำหรับ Jetset'er นะครับก็จะขึ้นบนเวที
ใช่เล ย ใช่ครับ
Unblock Step at Park Paragon
ครับผม
Yeah.
โอ้โห เป็นไงครับนี่มีการเขาเรียกว่าเตรียมความพิเศษอะไรยังไงไว้ให้กับแฟนๆ Channel V บ้างครับอันนี้
คือวันก็จะได้รับฟังเพลงของ Jetset'er ตั้งแต่ชุดแรกที่ฮิตๆเลยหรือแบบว่ามีจะอาจจะมีเพลง
อืม
cover ด้วยนะครับเพราะดูแล้วเราเราเล่นเป็นวงสุดท้ายเลยนะครับก็อยากให้สนุกสนานกันก็เดี๋ยวก็จัดเต็มให้แน่นอน
มี cover ด้วย อ๋อ วงสุดท้ายนี่คือห้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ
เออ
โอ้โหนั่นมาราธอน
สองสาม
คือวงอื่นๆเนี่ยเขา
มาก
ห้าชั่วโมงอ่ะพี่
เล่นกันสี่ เราเขาเจอเรามีสี่โมงถึงสี่ทุ่ม
ห้าชั่วโมงครับ
เอ่อวงอื่นเขาเล่นสี่โมงถึงห้าโมง
อ๋องั้นเล่น
ถ้างั้นผมตีสองเลยแล้วกันครับ
อ๋อ
งั้นเล่นจูบวนประมาณสามสิบรอบ
สาม
เอ
เพลงจูบสามสิบรอบ
อ อ้าวยังไงเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
เออ แน่นอนครับผมสนุกแน่
นะครับผมสำหรับเวทีนี้ที่พาร์คพารากอนนะครับผมสำหรับ
ครับผม
วี เอ็ม เอฟ ของเรา
ครับ
นะเราปิดสยามกันสามเวทีเลยนะครับสุดท้ายเดี๋ยวให้
อืม
Jetset'er ฝากถึงทุกๆคนหน่อยครับผมในวันนี้ครับเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากฝากแฟน Channel V ด้วยนะครับก็ซิงเกิลใหม่เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มที่สี่ของเรานะครับชื่อเพลงว่าเซียนตัดเซียนนะครับยังไงก็ใครชอบก็เข้ามาดู search ดูตาม YouTube ก็ได้หรือไม่ก็ดาวน์โหลดอย่างที่พี่พี่หมูว่าไว้นะครับก็เข้ามาที่
อืม
facebook dot com slash jetset'er เข้ามาติดตามตารางงานของเราได้นะครับรวมถึงใครที่เล่น Instagram ก็ follow ได้ที่พี่หมูนะครับ แอทหมูเจ็ดนะครับผมผม ทีเจ็ดนะครับ เอ็ดดี้เจ็ดมือกลองนะครับส่วนถึงพี่โอก็คือ โอเจ็ดนะครับทุกเจ็ดเติม S หมดนะครับ
อ่า <laughs> เอาละครับติดตามนะครับทุกเรื่องราวกันได้นะครับอย่างที่บอกกันไว้นะฮะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ Jetset'er ที่มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะกับซิงเกิลเซียนตัดเซียนนะครับเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปเราคงได้มีโอกาสต้อนรับและพูดคุยแล้วก็โชว์กันอีกแน่นอนในรายการนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคร
ครับยินดีมากครับ ครับผม แน่นอนครับผม ขอบคุณคร
ับขอบคุณนะคัรับขอบคุณนะครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ชมมิวสิกวิดีโอนะครับผมอริสรานั่นเองนะครับผมจาก
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
Demo Project ไปดูพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายเจอกันครับ